ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงสัจจะแห่งความจริง สิ่งสมมติอย่างเงี้ยมันอาจจะเปลี่ยนไปตามภาษา มันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามยุคตามสมัย แต่สิ่งที่ว่าสัจจะความจริงที่มันเกิดขึ้นที่มันทุกข์ที่มันทนอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย มันไม่ต้องมีชื่อ มันไม่ต้องมีภาษา มันไม่ต้องมีอะไร มันเป็นสัจจะแห่งความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเนี้ย มันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยมันเกิดขึ้นมา มันเกิดขึ้นมาอยู่ในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง แตกสลายไปอยู่ในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นสิ่งของหมู่สัตว์ทั้งหลาย จะเป็นมนุษย์ทุกอย่าง มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยมาเกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้น โลกเรามันอาจจะดูเหมือนยาวนานมีอายุหลายๆล้านปีนับเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่มันก็ไม่สามารถทรงอยู่ได้ มันเป็นสัจจะความจริง เมื่อองค์ประกอบอะไรมันพร้อมมันจะมีโลกที่เขาเรียกว่าอยู่ในขาที่มันเจริญขึ้นอย่างเงี้ย แล้วท้ายที่สุดเมื่อมันถึงกาลเวลามันก็จะถึงกาลเวลาที่มันแตกดับ สัจจะความจริงปรมัตถ์มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ หมู่สัตว์ที่ได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย มันหาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ มันยาวนานแต่เราลืม ไม่มีที่ว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้อย่างเงี้ย ไม่มีหมู่สัตว์ที่จะออกจากวัฏสงสารได้ จะออกได้ก็มีพระปัจเจพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็จะอุบัติได้แค่ครั้งละหนึ่งพระองค์เท่านั้น แล้วกว่าที่พระพุทธเจ้าจะได้สร้างสะสมบารมี30ทัศเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์อย่างเงี้ย มันยาวนานเหลือเกิน มันนับเป็นตัวเลขว่าเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้ เอาเฉพาะโลกหนึ่งโลกที่กาลเวลาที่กว่ามันจะแตกดับอย่างเงี้ย มันนับเป็นตัวเลขไม่ได้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ พระพุทธองค์ได้เปรียบว่าก็คือโลกหนึ่งโลกอย่างเงี้ย หนึ่งกัปอย่างเงี้ย เปรียบเสมือนเอาเมล็ดงาอย่างเงี้ยมาใส่กล่องไว้อะ ก็คือกล่องด้านยาว16กิโลกว้าง16กิโลเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เอาเมล็ดงาเนี่ยใส่ไว้ให้เต็ม แล้ว100 ปีของมนุษย์อย่างเงี้ยเอาเมล็ดงาออกไป1เม็ด เมล็ดงานั้นน่ะหมดไปเสียก่อน กัปมันยังไม่หมดเลย โลกมันยังไม่แตกสลายเลย สังสารวัฏนี้ที่เราได้ท่องเที่ยวมาน้ำตาที่เราได้สูญเสียไปอย่างเงี้ย มากกว่าน้ำมหาสมุทร เลือดที่หลั่งไหลมากกว่าน้ำมหาสมุทร น้ำตาที่เสียพ่อเสียแม่เสียลูกเสีย คนที่รักเสียภรรยาเสียญาติพี่น้อง เลือดที่หลั่งไหลก็คือเกิดเป็นโจรเกิดเป็น ผู้ร้ายเกิดเป็นทหารที่ถูกเขาหั่นตัดคอที่ไปสู้รบอย่างเงี้ยที่เกิดเป็นหมู่สัตว์อย่างเงี้ย เลือดเรามันหลั่งไหลมากกว่าน้ำมหาสมุทร มันหาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้เลยความทุกข์ที่เราเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเรายังไม่หาทางออกจากวัฏฏะสงสารแล้วอย่างเงี้ย ชีวิตเรามันก็จะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันชีวิตเรามันสั้นนิดเดียว กว่าผู้คนหนึ่งคนจะได้เข้ามาได้ยินได้ฟังแล้วกว่าจะได้ลงมือมาปฏิบัติอย่างนี้ มันไม่ใช่จะเป็นของที่ง่ายๆเลยเพราะหมู่สัตว์ทั้งหลายส่วนใหญ่แล้วก็จะเพลิดเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ กามคุณทั้งห้าการที่มีเพศสัมพันธ์การที่มีผัวมีเมีย การที่มีชู้มีอะไรกันอย่างนี้หมู่สัตว์ทั้งหลายมันก็จะ มัวแต่เมามันอยู่ในโลกีวิสัยอย่างนี้ เราตกนรกไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งอย่างเงี้ย พระองค์ได้ตรัสว่า เปรียบเสมือนเรามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย100 ปี เขาเอาหอกมาทิ่มเราเช้า100 ครั้งกลางวัน100 ครั้งเย็น100 ครั้ง ยันอายุ100 ปีอย่างเงี้ยแล้วให้เราได้รู้สัจจะความจริงอย่างเงี้ย ยังซะดีกว่าที่ว่าให้เรา ได้เพลิดเพลินได้ท่องอยู่ในวัฏฏะสงสารแล้วเราไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ในนรกนี้คือสาหัสสากรรจ์เหลือเกินดวงจิตที่ถูกทำร้ายด้วยกรรมที่เราได้สร้างไว้อะไรไว้อย่างนี้ไม่มีวันตายไม่มีวันอะไรตายฟื้นตายฟื้น มันแสนที่จะทรมานเหลือเกิน จนกว่าจะหมดกรรมตรงนั้นแล้วเราก็ได้มาเกิดเป็นเปรตบ้างเป็น คู่ที่สัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นอะไรต่างๆบ้างอย่างนี้ เราได้ท่องเที่ยวหมุนเวียนมาอย่างนี้นานแสนนาน เราจะได้เป็นมนุษย์นี่มีน้อยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปอบายภูมิ เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปทุคติมากกว่าที่เราจะได้มาเป็นมนุษย์แล้วเราได้ไปสวรรค์แล้วเราได้ไปพรหมนี่มีน้อยเหลือเกิน มนุษย์นี่อยู่ในภพภูมิกลางๆก็คือมีทั้งสุขทั้งทุกข์สามารถเลือกเดินได้ว่าจะเลือกเดินทางที่ดีหรือจะเลือกเดินทางที่ไม่ดี แต่ถ้าเราไปอบายแล้วมันไม่มีโอกาสแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ไม่มีโอกาสแล้ว ส่วนสวรรค์ก็มีแต่สุขอย่างเดียว ส่วนพรหมก็มีแต่สุขด้วยฌานด้วยความปราณีตของฌานอย่างเดียว แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันก็คือไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตา หากไม่มีพระพุทธเจ้าได้มาบอกทางแล้วอย่างนี้ก็หมู่สัตว์ก็คงจะต้องท่องเที่ยวไปอย่างนี้หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ที่พระองค์ได้ประทานไว้ให้ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ เราจะไปสวรรค์เราก็ทำได้เราจะไปพรหมเราก็ทำได้เราจะไปพระนิพพานเราก็ทำได้ เราจะกลับมาเป็นมนุษย์ที่มีโภคทรัพย์มีบริวารมากเราก็สามารถทำได้ ส่วนอบายอย่างเงี้ยคงไม่มีใครอยากไปแน่การถูกทำร้ายอย่างนี้ ตั้งแต่มีคำสอนในพระพุทธศาสนาที่พระองค์ได้ประทานไว้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างนี้ ก็ยังมีพระที่ท่านหลุดพ้นมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายที่ท่านปฏิบัติตามคำสอนแล้วอย่างนี้ จะมีชื่อเสียงก็ดีไม่มีชื่อเสียงก็ดี มันก็เป็นไปตามกรรมนั่นแหละคำตัดของพระพุทธองค์ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ให้เรามามีศีลมีสติมีสมาธิมีปัญญา การมามีศีลเขาเรียกว่ามันมีสัมมาทิฏฐินำหน้ามันมาตีกรอบให้กับกิเลสตัณหาในใจเรา กิเลสตัณหาในใจเรานี่มันเอาอะไรมาเติมเท่าไหร่มันก็เติมไม่เต็ม มันเอาอะไรมาถมเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็ม การที่เรามามีศีลเนี้ยตีกรอบให้กับกิเลสตัณหามักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย ปัจจัยสี่ที่เราใช้อยู่อย่างนี้ก็คือ กินอาหารก็เพื่อที่จะรักษาธาตุขันธ์นี้ไว้ ไม่ให้มันทุกขเวทนาจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้มันสบายจนเกินไปเพื่อที่จะรักษาธาตุขันธ์นี้ไว้ ทึกพรหมจรรย์เท่านั้น เครื่องนุ่งห่มเราก็แค่เอากันหนาวกันร้อนเราก็ไม่ได้ไป หาอะไรเพื่อให้มันตกแต่งให้มันสวยงามมากมาย เรามามีศีลแล้วเราเจริญสติอยู่อย่างเงี้ย มันจะมีความสุขจากภายในที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยความสงบจากภายในความละเอียดจากภายในมันปาณีตมันละเอียดมันมีความสุข ศีลเรามันสมบูรณ์กรรมบถ10มันก็จะสมบูรณ์ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า คนที่จะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยก็จะมีศีลสมบูรณ์ พระโสดาบันจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันพร้อมมรรคมันถึงจะเกิดมันทำเหมือนเดิมเมื่อมันละเอียดลงมรรคมันก็จะเกิดเมื่อละเอียดลงอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดขึ้นไปตามอันดับอันดับแต่ต่อไปให้เราเฝ้าสำรวมอยู่อย่างเงี้ย ศีลมันจะสมบูรณ์สติมันจะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันก็จะมาควบคู่กัน ปัญญาเรามันก็จะแหลมเห็นคมตามความเป็นจริงเมื่อมันไม่มีนิวรณ์แล้วอย่างเงี้ย มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยมันล้วนแต่เป็นแค่ของชั่วคราวที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตา มันเกิดขึ้นอยู่ในเบื้องต้นตั้งอยู่ในท่ามกลางแตกสลายไปในที่สุด มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเหล่าเขามันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆเบา เมื่อมันวางเบาถึงที่สุดอย่างเงี้ยมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะมีความสุขมันจะเบามันจะสบายที่สุดร่างกายนี้จะเป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้ายสำหรับเราก้อนทุกข์ก้อนนี้จะเป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ